สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ บอกได้เลยค่ะว่า ตอนนี้ในเวลานี้คุณกำลังได้รับข่าวดีในความรักนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเนาะ รอคอยความรัก ที่เป็นความรักแท้จริงๆ ความรักที่ มีเราและเขา ความรักที่มีความโรแมนติกของกันและกัน เรามาดูกันสิว่าพลังงานของทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครคิดถึงคุณ ใครรอคอยคุณ ทำสมาธิสูดลมหายใจเข้าลึกออกยาว สองสาม ครั้ง ปล่อยจิตใจให้ว่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณมารับชมณช่วงเวลาใดก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของทุกๆคนค่ะ ขอพลังงานสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวของความรัก ใครรอคอยคุณอยู่ ใครคิดถึงคุณอยู่คะ ใบแรกเลย King of Swords <laughs> หัวเราะนิดนึงนะคะ ธาตุลมค่ะ แหม ธาตุลม King of Swords ราชาดาบธาตุลม คนคนนี้คิดถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณมาก แม้ว่า เอ่อ เขาจะดูเป็นคนที่ดูเก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะ ข่มอารมณ์ด้วย ด้วยเหตุและผล เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ระดับผู้นำขึ้นไป มีเหตุและผลชัดเจน ใช้เหตุผลมาก นิ่งมาก มีหลักการนะคะ มีความมีโก้ มีทิฐิ ยอมหักไม่ยอมงอนะ ตัดคือตัด ดุ เด็ดเดี่ยว จริงจัง เด็ดขาด เท่ นะคะ ไลฟ์สไตล์นี่ดู ดูเท่ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่บทจะพูดก็พูดนะคะ พูด เป็นคนที่พูดเยอะ บทจะไม่พูดก็เงียบ นิ่ง เขามี intuition ที่แม่นยำ เป็นคนที่ ใช้เหตุผลนำอารมณ์ และอยู่เหนืออารมณ์ด้วยนะคะ คนคนนี้ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ แล้วก็เป็น คนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเอง เป็นคนที่ เด็ดเดี่ยวทั้งวาจาคำพูด การกระทำ แม้กระทั่งเวลาพิมพ์ข้อความ <laughs> นะคะ มีเสน่ห์ เขา รักคุณแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ ถึงแม้จะดูเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆ มีหลักการมีเหตุและผลสูงปี๊ดเลยนะคะ แต่ก็รัก รักค่ะ รักคือรัก ใช่คือใช่ The Moon Feminine ของเขาคนนี้เป็นคนที่ ไม่ว่าถ้าคุณเจอเขาแล้ว หรือคุณยังไม่เจอ เขามีความรู้สึกถึงคุณแน่นอน แน่นอนมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเจอกันแล้ว ยังไงเขาก็ยังรู้สึกว่าเขา เขามีความรู้สึกของ ของคำพูดบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความรักที่คุณกำลังเจอ ว้าว Queen of Pentacles คุณเป็น Queen of Pentacles ใช่ไหมคะ คุณ เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่า Earth Queen เลยจริงๆนะ พลังงานของ Earth Sign ดินมั่นคง หนักแน่น เข้มแข็ง มีพื้นที่มีขอบเขตเป็นตัวของตัวเอง มีความเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆ เหมือนกับว่า เขาหรือคุณเนี่ยมี energy พลังงานของอะไรที่ที่คล้ายกันเหลือเกิน แต่ว่ามีความต่าง อาจจะเป็นคนที่ดู เก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีทั้งคู่ เป็นคนที่ดู ปากแข็ง <laughs> ปากแข็งแต่รักนะอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> มาดูค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครอยากบอกรัก อยากบอกคิดถึงคุณ พลังงานแห่งธาตุดิน พลังงานธาตุลม Ace of Cups Five of Swords สัญญาณ ความคิดถึงของใครบางคน ส่งมาหาคุณเต็มๆเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีอะไรที่ค้างคากันหรือว่าห่างๆกันไป อะไรก็ตามแต่ แต่เขามีความกังวลในตัวตนของคุณ แล้วก็ความเป็นห่วง แล้วก็รอคอยที่จะได้เหมือนกับว่าได้คุยได้เจรจาได้พูดคุยนะคะ ส่งสัญญาณ intuition มาจากกับสายลมธรรมชาติบางสิ่ง มันมีเรื่องราวอะไรที่ ยังคงรอคอยคำตอบกันและกันในตรงนี้นะคะ กับบางบางท่านที่รู้สึกว่าห่างหายจากใครบางคนไปนานแสนนาน Temperance จริงๆด้วยค่ะ แล้วก็ Knight of Pentacles ตอนนี้ถ้า ถ้าคุณโสดนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณเจอใครสักคนหนึ่ง แล้วมันอยู่ในห้วงช่วงเวลาของอะไรบางอย่างที่ยังคงเรียนรู้หรือว่ารู้จักกันนะคะ มันเป็น soul contract หรือว่า soul connection ในความสัมพันธ์ นั่นคือการเชื่อมโยงทางด้านจิตวิญญาณความรู้สึกความผูกพันระหว่างกันและกันที่มันเหมือนกับว่ารอคอยคำตอบ รอคอยที่จะได้คุยได้สื่อสาร เพราะว่า Five of Swords Eight of Cups Nine of Swords เกิดขึ้น เหมือนกับว่าเขาเขากำลังที่จะ เข้ามาหาหรือว่ากำลังที่จะรอจังหวะที่จะได้เหมือนได้คุยกันได้เคลียร์กันนั่นเองนะคะ ปรับจูนนะคะในความสัมพันธ์ในบางอย่าง ทีนี้ถ้าคุณโสดคุณได้มาพบเจอคลิปวิดีโอนี้ คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับใครที่เป็น คนที่มีความต่างจากคุณนะคะ ความเชื่อมโยงของความรู้สึกความผูกพันของใครบางคนที่มีความต่างจากคุณ แล้วก็มีพลังงานของ ความเชื่อมโยงของสายสัมพันธ์ของความรู้สึกลึกๆ ลึกซึ้งมากๆนะคะ ที่รู้สึกว่าดึงดูดมาพบเจอกัน เพราะว่าคุณกำลังเจอคนที่เขามีความเป็นคนที่ ตัดคือตัด จบก็คือจบ ถ้าไปต่อไม่ได้ก็คือจะไม่สานความสัมพันธ์ต่อ ด้วย energy ขึ้นพลังงานแบบนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาคนนี้จะเคยเคยเสียใจ เคยเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์ หรือว่า เอ่อ ไม่ได้สมหวังในความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าเขาเจอคุณเขาจะรู้ว่า เขาจะมั่นใจในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณขึ้น energy ของ Earth Sign นั่นคือความมั่นคงและความหนักแน่น ความเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นคุณค่าในตัวตนคุณที่จะพยายามเข้าหาคุณมากนะคะ อันนี้พลังงานใหม่ที่ที่คุณโสด เพราะฉะนั้นคุณกำลังดึงดูดใครที่เขาเป็นความรักที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่คุณยังไม่ได้เจอคนคนนั้น Four of Wands ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอเขาได้ยังไงกับความรักครั้งนี้ คุณกำลังจะเจอเขาได้อย่างไร Page of Swords ค่ะ คุณจะเจอเขาได้อย่างไรในความรักครั้งนี้ Nine of Pentacles คุณจะเจอเขาได้ยังไง คุณจะเจอเขาผ่านการติดต่อสื่อสารทางข้อความก่อนนะคะ เช่นอาจจะเป็นออนไลน์ อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่า เพราะว่าบางท่านเจอแล้ว แล้วก็รอคอยที่จะได้คุยกัน ได้สื่อสารกัน แต่บางท่านยังไม่เจอเหมือนกับว่าคุณอาจ คุณกับเขาอาจจะได้เจอกัน ผ่าน ผ่านทางข้อความก่อนนะคะ คุณกับเขาจะได้เจอกันได้อย่างไร Ace of Wands หรือเจอกันผ่าน ผ่านทางข้อความออนไลน์นะคะ หรือว่าเจอกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ อาจจะเจอกันใน ในช่วงที่คุณ เหมือนกับว่าคุณทำงานโยกย้ายงาน หรือว่าคุณประสบความสำเร็จ หรือว่าได้เจอกับเขาคนนี้อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เจอแบบกระทันหัน เจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเจอนะคะ อาจจะเป็นในการเดินทางหรือว่าเรื่องของการงานการขยับขยายเรื่องของธุรกิจ หรือว่าการ ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะ แล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะ เป็นเวลาสถานที่ที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเจอเขาคนนั้นเลย นี่คือสิ่งที่คุณและเขาจะได้เจอกัน ขออีกสักหน่อยค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน และเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไร Five of Pentacles เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาคนนั้น Four of Cups เขารอคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอเขาหรือยังไม่เจอ เขารอคุณ รอด้วยความ รอด้วยความท้อ คือมันนานอ่ะ มันรู้สึกนานแสนนาน มันรู้สึกเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ แต่มันมีความหวัง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เจอ เขาคิดถึงคุณ เหมือนกับเขารู้ว่าเขาจะเจอคุณ เขา และเขาจะเจอคนที่ใช่ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Devil เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Ace of Wands เขาเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆนะคะ เขาผูกพันเสน่หากับคุณมากๆ ถ้าได้เจอแล้วเป็นความรักที่ยังผูกพันรอคอยเสน่หา รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ Devil คือการเสพติดคือยังตัดไม่ได้ ต้องการที่จะปลุกไฟในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้ง หรือคนคนนี้เป็นความรักครั้งใหม่จริงๆที่ที่เขามีความตั้งใจอยากที่จะปลุกความรักต้นรักกับใครบางคนที่เป็นคนที่ใช่นะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรที่สปาร์คละไม้คล้ายกันเข้ากันได้ แล้วก็ เอ่อ เข้ากันได้ในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วเขาก็รู้สึกว่าเมื่อเขาเจอคุณเขาจะรู้เลยว่าคุณและเขาคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน เหมือนกับมี มีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่มันเหมือนกับว่า มันสปาร์คประกายร้อนแรงร้อนรุ่มนะคะ บางอย่างเกิดขึ้น เหมือนเขา เขามีความหวังที่อยากที่จะเจอคุณมากๆเลยจริงๆนะคะ ถ้าคุณโสดนะ เพราะว่าคุณเป็นเก้าเหรียญตอนนี้คุณโสด โสดสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเจอคุณ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนแน่นอนค่ะ เพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงในความสัมพันธ์ ขอพลังงาน Romance Angel ค่ะ หล่นมาแล้วหนึ่งใบนะคะ Is it safe for you to love เปิดหัวใจให้กับคุณ เปิดหัวใจคุณให้กับตัวเอง เปิดหัวใจของคุณอนุญาตให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรเป็นความรักที่ปลอดภัย เขาคนนี้เป็นรักแท้และเป็นความรักที่ปลอดภัย ถ้าใครไม่ปลอด ถ้าใครไม่ปลอดภัย เป็นความรักที่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ คุณจะดู คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองเลยทีเดียว แล้วก็จงตัดสินใจกับความรักที่ไม่ดีนะคะ ทิ้งไปเพราะว่าคุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่ Playfulness ค่ะ Forgiving and Learning ความรักครั้งนี้จะสอนให้คุณและเขาได้เรียนรู้กับการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ความรักของคุณมันจะเหมือน สิบสี่ อีกครั้งเป็น inner มาจากจิตวิญญาณ แล้วก็มีความเป็นวัยใสๆนะ วัยรุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณ Free Yourself ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานของตัวคุณเองกลับมา control เคารพและก็รักตัวคุณเองนะคะ พลังงานของความรักจะวิ่งเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องถามหาหรือว่าตามหาเลย เมื่อถึงจังหวะเวลาที่เป็นช่วงเวลาของความรู้สึก มันจะบ่มเพาะและมันจะเติบโตซึ่งกันและกัน very soon เร็วๆนี้คุณจะได้เจอเขาคนนั้น เร็วๆนี้นะคะ กลับมาเคลียร์ energy พลังงานของตัวคุณเองนะคะ Financial and Career ความรักของคุณสะท้อนส่งผลอิทธิพลในด้านในเรื่องของการเงินนะคะ Calling in your soulmate คุณกับเขาอาจจะมีฐานะที่ต่างกันนะคะ หรือว่าเขาคนนี้เป็นคนที่โฟกัสเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ให้สำคัญให้ความสำคัญในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณสะท้อนถึงเรื่องของการงานหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าเขามีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็รู้ว่าอะไรควรที่จัดการควรที่จะจัดการก่อนและหลัง Calling in your soulmate นะคะเป็นคนที่คุณและเขาอธิษฐานถึงกัน และเป็นคนที่คุณขอไว้อธิษฐานไว้ เพราะฉะนั้นความรักที่คุณขออธิษฐานไว้กำลังนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกัน สวยงามมากๆ คุณจะไม่น่าเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ หรือว่าเขาคนนี้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ค่ะ Past life relationship new love สวยงามมากๆเลย อย่างที่บอกไปคุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้มีอยู่จริงหรือบนโลกใบนี้ คนในอดีตชาติ past life คือคนในอดีตชาติที่คุณจะได้พบเจอแต่กลับมาเป็น new love เป็นรักครั้งใหม่ของคุณในชาติภพนี้ You have known each other before a new person คนใหม่ ความรักครั้งใหม่จะนำพาความรักความโรแมนติกมาให้กับคุณ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ